วันนี้ Adam and Eve จะพามารับชม สิบ เรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเลือกชุดแต่งงานครับ คนทั่วไปชอบคิดว่าหาชุดให้ใกล้ๆวันงานจะได้ชุดที่มันไม่เก่าแล้วก็ใหม่ จริง ๆ มันก็จริงอยู่ครับ แต่ว่าคิวชุดก็จะไม่ว่างเช่นกัน หลายๆ คนเห็นนางแบบใส่ชุดแต่งงานสวยๆ แล้วก็คิดว่าตัวเองก็จะใส่สวยเหมือนกับนางแบบบ้าง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนั้นรูปร่างของแต่ละคนก็เหมาะกับชุดในแต่ละสไตล์ครับ หลาย ๆ ท่านโดยเฉพาะเจ้าบ่าวเนี่ยชอบคิดว่าชุดแต่งงานจะต้องเป็นสีขาวเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงหลาย ๆ สีผิวเนี่ยสามารถใส่ชุดในโทนสีอื่นแล้วก็สวยไม่แพ้กับสีขาวเลยทีเดียวครับ ความเข้าใจผิดต่อมาของคนแขนใหญ่ก็คือคิดว่าใส่แขนยาวแล้วก็จะช่วยพรางต้นแขนได้แต่ลืมนึกไปว่าชุดแต่งงานเป็นสีขาว ซึ่งการที่ชุดมีแขนสีขาวก็จะทำให้แขนดูใหญ่ขึ้นนะครับส่วนสาวๆสะโพกใหญ่หลายคนก็คิดว่าตัวเองใส่ได้เฉพาะชุดทรงบาร์นะครับแต่ในความเป็นจริงถ้าคุณมีเอวที่เล็กมากกว่าสะโพกนะครับคุณสามารถที่จะใส่ชุด
ครับ
mermaid ได้อย่างสวยมากๆเลยทีเดียวครับหลายๆคนคิดว่าชุดมินิมอลเนี่ยใส่แล้วจะทำให้จมหรือว่า drop นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วมันยังมี prop มีเครื่องประดับมี veil ซึ่งทำให้ชุดของคุณได้ดูเต็มมากขึ้นครับ หลาย ๆ คนมาคิดว่าเวลาที่ให้คนช่วยเลือกชุดแต่งงานเนี่ยเลือกกันไปหลาย ๆ คนเยอะ ๆ เลยแล้วจะทำให้ได้ชุดที่ดีที่สุด แต่ในความเป็นจริงแล้วมันจะทำให้สับสนนะครับเราก็ตัดสินใจได้ยากขึ้นนั่นเอง หลาย ๆ คนมักคิดนะครับว่าร้านที่ชุดแต่งงานราคาแพง ๆ จะต้องมีคุณภาพที่ดีเสมอนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยร้านที่ราคาพอสมควรและมีชุดที่คุณภาพดีมากๆก็มีอยู่มากมายครับ หลาย ๆ คนคิดว่าบางทีมาลองแล้วจองเลยเนี่ยจะเร็วเกินไป แต่ในความเป็นจริงถ้าคุณเจอชุดที่ใช่แล้วนะครับไม่ควรลังเลครับ go for it ไปเลยของมันต้องมีจ้ะ
ของ
sis สุดท้ายไม่ท้ายสุดนะครับ หลาย ๆ คนชอบคิดว่ารอให้ผอมก่อนแล้วค่อยนัดเข้ามาลองชุด แต่ในความเป็นจริงการมาลองชุดตอนที่ไซส์ของคุณยังไม่พอดีเนี่ยจะทำให้คุณสามารถคาดการณ์ได้ว่าคุณต้องลดอีกกี่กิโลเพื่อให้ใส่ชุดนั้นได้ครับ แต่ถ้ามีข้อสงสัยต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ Adam and Eve แล้วมาคุยกับเราได้เลยครับ